เห็นแล้วน้ำตาไหล เปิดของขวัญวันเกิดแม่โบ เรียกได้ว่ามีทั้งความปลื้มปริ่มและแอบน้ำตาคลอในเวลาเดียวกันสำหรับโบว์แวนด้าสหวงศ์ภรรยาของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปอทฤษฎีสหวงศ์ที่มีอายุครบ สี่สิบสอง ปีในวันนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน โดยล่าสุดโบแวนด้าได้เผยของขวัญชิ้นแรกที่ได้ในวันคล้ายวันเกิด ซึ่งลูกสาวน้องมะลิได้เซอร์ไพรส์โดยการทำการ์ดพร้อมแนบเงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทที่เก็บมาจากน้ำพักน้ำแรง มาแอบหย่อนให้ใต้ประตูห้องนอน แต่ที่ทำเอาแม่โบถึงกับต้องน้ำตาคลอขึ้นมาในทันที เมื่อได้เห็นการ์ดที่น้องมะลิตั้งใจเขียนและวาดรูปให้ โดยเป็นรูปครอบครัวยืนอยู่พร้อมหน้า และมีพ่อปอยืนโอบข้างหลังของแม่โบไว้ ซึ่งแม่โบก็ได้เขียนข้อความไว้ว่า แม่น้ำตาจะไหลตรงที่มีพ่อกอดด้วยเนี่ยแหละลิ พร้อมแคปชั่นทุกรูปของหนูมันสื่อถึงความรู้สึกของหนูจริงๆลิ